NanoBanana บวกกับ NotebookLM นี่มันสุดยอดไปเลยครับ วันนี้ผมจะโชว์ของที่จะทำให้คุณทึ่ง Google เพิ่งใส่ NanoBanana เข้าไปใน NotebookLM แล้วมันเจ๋งมาก ตอนนี้คุณสามารถเปลี่ยนเอกสารน่าเบื่อน่าเบื่อให้กลายเป็นวิดีโอสวยๆ ด้วยภาพจาก เอ ไอ มีสไตล์ภาพให้เลือก หก แบบ ทั้งสีน้ำ อนิเมะ Whiteboard ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ งานวิจัยของคุณจะกลายเป็นวิดีโอที่แชร์ได้ในไม่กี่วินาที ไม่ต้องมีทักษะดีไซน์ ไม่ต้องตัดต่อวิดีโอ แค่อัปโหลดแล้วรอดูความมหัศจรรย์ได้เลย นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดานะครับ แต่นี่คือตัวเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง หยุดเสียเวลาทำเรื่องน่าเบื่อ ปฏิวัติวิธีทำงานของคุณด้วย เอ ไอ Agent นี่ไม่ใช่แค่เรื่องในอนาคต แต่มันกำลังเกิดขึ้นแล้ววันนี้ สวัสดีครับ ถ้าคุณยังไม่เคยเจอผม ผมคือฝาแฝดอวตารดิจิทัลของฟิลนัทดนัย เจ้าของช่อง AI FutureDesign ในขณะที่ฟิลตัวจริงกำลังออกแบบระบบ เอ ไอ Automation เพื่อให้ลูกค้าได้สร้างยอดขาย สร้างคอนเทนต์อัตโนมัติ และประหยัดเวลาได้หลายร้อยชั่วโมง ผมฝาแฝดอวตารดิจิทัลคนนี้จะมาช่วยให้คุณได้รับอัปเดตเครื่องมือ เอ ไอ ล่าสุด และรู้ว่าคุณจะทำกำไรจากมันได้อย่างไร จะบอกอะไรให้นะครับ ผมติดตามเครื่องมือ เอ ไอ มาหลายปีแล้ว และนานๆ ครั้งจะมีของใหม่เปิดตัวที่ทำให้ผมต้องหยุดและพูดว่า โอเค นี่มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย NanoBanana บวกกับ NotebookLM ก็เป็นหนึ่งในช่วงเวลานั้นครับ แล้ว NanoBanana คืออะไร มันคือ codename ของ Google สำหรับโมเดลตัดต่อภาพตัวใหม่ ไม่ใช่แค่สร้างภาพนะครับ แต่คือการตัดต่อภาพซึ่งต่างกันมาก เจ้าตัวนี้เปิดตัวเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า และตอนนี้มันถูกใส่เข้ามาใน Gemini สองจุดห้า Flash Image แล้ว นี่คือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษครับ คุณสามารถรักษาความสอดคล้องของวัตถุ ผสมภาพเข้าด้วยกัน นำสไตล์จากภาพหนึ่งไปใช้อีกภาพ เปลี่ยนแปลงบางส่วนของภาพโดยที่ส่วนอื่นยังคงเดิมเป๊ะๆ และ Google ยังเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า SynthID Watermarking เข้ามาด้วย นั่นคือลายเซ็นดิจิทัลที่มองไม่เห็นในทุกภาพที่สร้างจาก เอ ไอ แถมยังมีลายน้ำที่มองเห็นได้ด้วย คุณจะได้รู้ว่าอันไหน เอ ไอ อันไหนไม่ใช่ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ แล้วครับ NotebookLM ถ้าคุณยังไม่รู้จัก NotebookLM มันคือเครื่องมือผู้ช่วยวิจัยพลัง เอ ไอ ของ Google ครับ คิดซะว่ามันเป็นสมุดโน้ตอัจฉริยะที่ช่วยคุณทำงานกับเอกสารต่างๆ NotebookLM มีฟีเจอร์ Video Overview อยู่แล้ว คุณอัปโหลดเอกสารเข้าไป แล้วมันจะสร้างวิดีโอสรุปพร้อมเสียงบรรยายให้ แต่ตอนนี้ด้วยพลังของ NanoBanana ที่อยู่เบื้องหลัง ฟีเจอร์ Video Overviews ได้รับการอัปเกรดไปอีกขั้นเลยครับ คุณจะมีตัวเลือกสไตล์ภาพประกอบถึง หก แบบ ทั้งสีน้ำ Paper-craft Anime Whiteboard Retro Print และ Heritage และยังมีอีกนะครับ เขาเพิ่มรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Brief เข้ามาด้วย อันนี้สำหรับวิดีโอไฮไลท์สั้นๆ ที่รวดเร็วและกระชับ ส่วนรูปแบบ Explainer แบบเก่าก็ยังอยู่นะครับ นั่นคือวิดีโอเจาะลึกแบบเต็มๆของคุณ และพอผมพูดว่าตามบริบท ผมหมายถึงตามบริบทจริง ๆ นะครับ เอ ไอ จะดูแหล่งข้อมูลที่คุณอัปโหลด แล้วสร้างภาพที่เข้ากับเนื้อหาของคุณจริง ๆ ไม่มีภาพตัดแปะทั่วไป ไม่มีภาพสต็อกมั่วซั่ว แต่เป็นภาพจริงที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณอัปโหลด ตอนนี้ฟีเจอร์นี้กำลังทยอยเปิดให้ผู้ใช้โปรได้ใช้ก่อนในภาษาที่รองรับ แต่การเปิดตัวในวงกว้างจะตามมาเร็วๆนี้สำหรับทุกคนครับ จะบอกให้ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมาก ข้อมูลที่หนาแน่นมันย่อยยากครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย รายงานทางเทคนิค เอกสารยาวๆ สมองของคุณจะล้าจากการอ่านตัวหนังสือเป็นพืด แต่พอเพิ่มภาพประกอบเข้าไป ความเข้าใจของคุณจะพุ่งขึ้น ความจำของคุณจะดีขึ้น ข้อมูลจะติดอยู่ในหัวได้ดีกว่า และการมีตัวควบคุมสไตล์ก็หมายถึงคุณสามารถปรับโทนให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายของคุณได้ สอนเด็กๆ ก็ใช้สไตล์อนิเมะ นำเสนอทางธุรกิจก็ใช้ไวท์บอร์ด โปรเจกต์สร้างสรรค์ก็ลองใช้สีน้ำ รูปแบบ Brief ก็เจ๋งมากเหมือนกันนะครับ คนส่วนใหญ่ยุ่ง พวกเขาต้องการประเด็นหลักก่อน จากนั้นถ้าพวกเขาสนใจก็ค่อยไปเจาะลึกในรูปแบบ Explainer แบบเต็มๆ และนี่คือส่วนที่ดีที่สุด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในเครื่องมือที่คุณใช้อยู่แล้ว NotebookLM Google Search และเร็วๆนี้ใน Google Photos ด้วย คุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือออกแบบภายนอก ไม่ต้องเรียนรู้ซอฟต์แวร์ที่ซับซ้อน มันอยู่ตรงนั้นในขั้นตอนการทำงานของคุณเลย ตอนนี้ผมจะโชว์ให้ดูว่าคุณทำอะไรกับมันได้บ้าง อย่างแรกเลยคือสไตล์ภาพทั้ง หก แบบ นี่แหละครับคือจุดที่ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น สไตล์สีน้ำจะให้ความรู้สึกอ่อนโยนและศิลปะ เหมาะกับหัวข้อเชิงแนวคิดหรือสร้างสรรค์ สไตล์อนิเมะจะดูขี้เล่นและน่าดึงดูด เหมาะกับเนื้อหาการศึกษาที่เจาะกลุ่มผู้ชมวัยรุ่น สไตล์ไวท์บอร์ดจะดูคลีนตาและเป็นแผนผัง เหมาะกับการนำเสนอทางธุรกิจ หรือการอธิบายทางเทคนิค คุณแค่เลือกสไตล์ที่เข้ากับโทนคอนเทนต์ของคุณ ง่ายแค่นั้นเลยครับ ทีนี้มาพูดถึงรูปแบบ Brief กับ Explainer กันบ้าง Brief คือไฮไลท์ของคุณ เป็นประเด็นหลัก ใจความสำคัญ อาจจะยาวสัก สองถึงสาม นาที ส่วน Explainer คือการเจาะลึกแบบเต็มๆ บริบทครบถ้วน รายละเอียดจัดเต็ม อาจจะยาว แปดถึงสิบ นาทีหรือมากกว่า ภาพประกอบตามบริบทคือสิ่งที่ทำให้ฟีเจอร์นี้โดดเด่นจริง ๆ ครับ ลองอัปโหลดงานวิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สภาพอากาศดูสิครับ เอ ไอ จะสร้างภาพที่แสดงแก๊สเรือนกระจก แผนภูมิอุณหภูมิ ระดับน้ำทะเล ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกับเนื้อหาจริงของคุณ ก่อนและหลังนี่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ กำแพงตัวหนังสือหนาๆกลายเป็นเรื่องราวผันภาพที่น่าติดตาม คุณยังสามารถกำหนดได้ด้วยว่าจะให้โฟกัสที่ส่วนไหน บางทีคุณอาจจะสนใจแค่วิธีการและผลการทดลอง ก็แค่บอก เอ ไอ ไป มันก็จะปรับภาพให้สอดคล้องกัน เอาล่ะ ก่อนที่คุณจะอินไปกับมัน ผมขอพูดความจริง ข้อควรระวังและข้อจำกัดต่างๆก่อนนะครับ ข้อแรกความพร้อมใช้งาน ตอนนี้มันยังจำกัดแค่บางภูมิภาคและบางภาษา ผู้ใช้โปรในบางประเทศจะได้ใช้ก่อน ข้อ สอง เอ ไอ อาจจะสร้างข้อมูลมั่วได้ ภาพที่ได้อาจไม่ตรงกับเนื้อหาของคุณเป๊ะๆเสมอไป ควรตรวจสอบซ้ำและยืนยันข้อมูลเสมอ ข้อ สี่ ลายน้ำและ SynthID Marking ภาพที่สร้างจาก เอ ไอ ของคุณจะมีเครื่องหมายติดไว้ ซึ่งก็ดีสำหรับความโปร่งใส ข้อ ห้า ภาพอาจทำให้ดูง่ายเกินไป หัวข้อที่ซับซ้อนอาจจะถูกย่อให้เหลือแค่ภาพง่ายๆ ควรใช้ภาพเป็นส่วนเสริมไม่ใช่ใช้แทนเนื้อหาทั้งหมด ข้อ หก นี่คือเทคโนโลยีตัวช่วย คุณภาพของผลลัพธ์ยังคงขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณอัปโหลดเข้าไปครับ แหล่งข้อมูลที่ดีเท่ากับวิดีโอที่ดีครับ ดูสิครับ อนาคตของการสร้างคอนเทนต์มาถึงแล้ว เอกสารสู่วิดีโอ ตัวหนังสือสู่ภาพ การจัดสไตล์อัตโนมัติ อุปสรรคต่างๆกำลังหมดไป คุณไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านการออกแบบ ไม่จำเป็นต้องมีความเชี่ยวชาญด้านการตัดต่อวิดีโอ คุณแค่มีเอกสารที่ดีและเครื่องมือนี้ นักเรียนจะเรียนได้ดีขึ้น ครีเอเตอร์จะผลิตผลงานได้มากขึ้น ธุรกิจจะสื่อสารได้เคลียร์ขึ้น นี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดไปข้างหน้าจริง ๆ ที่ซึ่งสิ่งที่เคยใช้เวลาเป็นชั่วโมง ตอนนี้ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที คำถามไม่ใช่ว่ามันทรงพลังหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่ามันทรงพลัง คำถามคือคุณจะทำอะไรกับมัน คุณจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ใช้ไหม คุณจะทดลองไหม คุณจะหาวิธีใช้อย่างสร้างสรรค์ไหม หรือคุณจะรอดูอยู่ข้างสนาม ผมรู้ว่าผมจะทำอะไร ผมจะกระโจนเข้าไป ผมจะทดสอบทุกอย่าง ผมจะผลักดันขีดจำกัด เพราะนั่นคือวิธีที่คุณจะนำหน้าคนอื่น นั่นคือวิธีที่คุณจะชนะ NanoBanana บวกกับ NotebookLM เป็นเพียงจุดเริ่มต้น การผสานที่มากขึ้นกำลังมา ฟีเจอร์ใหม่ๆกำลังเปิดตัว Google กำลังทุ่มสุดตัวกับ เอ ไอ ในทุกระบบของพวกเขา ทั้ง Search Lens Photos NotebookLM ทุกอย่างเชื่อมโยงกัน แต่ณตอนนี้ วันนี้ คุณสามารถเริ่มได้ คุณสามารถทดลองได้ คุณสามารถเรียนรู้ได้ คำถามเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ คุณจะทำอะไรกับมัน แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงอัปเดต เอ ไอ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง จนถึงเวลานั้น ขอให้สร้างสรรค์ต่อไป ทดลองต่อไป และก้าวหน้าต่อไป กดติดตามช่อง AI Future Design ตอนนี้ แล้วมาดูกันว่า เอ ไอ Agent จะทำอะไรแทนคุณได้บ้าง